Random นะคะ วันนี้หรือช่วงนี้ คุณมักจะตื่นมาด้วยพลังอำนาจมากมาย ตื่นมาด้วยพลังแรงฮึดสู้ เพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อไป แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องดูแล หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ในห้วงของความเรียกว่าภาระ ภาระทางใจ ภาระทางจิต ในขณะที่คนรอบข้างหรือพลังงานรอบข้างนั้น มีการเฉลิมฉลอง มีความสุข มีชัยชนะและความร่าเริง แต่ตัวจริงๆของคุณแล้ว คุณเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็มีภารกิจที่กำลังเข้ามาหาตัวคุณ คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำอะไร รู้แล้วว่าตัวเองมีอิสระมากแค่ไหนที่จะต้องทำอะไร ตอนนี้คุณเริ่มเดินทางไปในสู่เส้นทางที่คุณต้องการ เพราะคุณรู้แล้วว่าจุดที่คุณอยู่ ควรที่จะอยู่ตรงไหน ชีวิตของคุณ จะต้องทำยังไงถึงจะอยู่จุดนั้น ในตอนนี้ 1. คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมเงินเตรียมทองไว้ จัดการเงินทองให้ดี แม้จะว่าอย่างนั้น แต่ตัวคุณก็จะมีโชคมีลาภทางการเงินอยู่ดี เรื่องราวที่ใกล้เข้ามา มันอาจจะพังทลาย อาจจะมีเรื่องทำให้คุณเสียใจ แต่ความพังทลายนั้น จะนำพาคุณไปสู่ชัยชนะ และจุดที่คุณมุ่งหวัง ใครที่กำลังผิดหวังเรื่องความรักหรือเรื่องการงาน เน้นไปทางการงานเนาะ เรื่องการงาน คุณจะได้โชคจากการงาน หลังจากนี้ขอให้คุณตั้งใจให้เต็มที่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในเมื่อรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องไปทางไหน ก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันจะทำให้คุณเสียใจหรือเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันผ่านไปแล้ว หรือบางคนกำลังจะผ่านไป คุณจะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ